สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand นะครับ วันนี้จะมาเล่น Predator Hunting Group นะครับ กลุ่ม Predator ออกล่า ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะเป็น Predator บ้างแล้ว เพื่อจะไล่ล่ามนุษย์นะครับ แต่เหมือนจะมีโหมดอยู่สองโหมดนะครับ คือให้เราเป็นคนหรือว่าเราจะเป็น Predator ครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยนะครับ เห็นเมื่อกี้มันมีให้เลือกครับ ว่าเราจะเป็น Predator หรือคน ผมกดสุ่มไปครับ ส่วนมากจะไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ เกมภาคนี้ จะไปโหมดออนไลน์อย่างเดียว อย่างนี้ก็สนุกสิครับ เราจะได้เล่นกับคนมากมายครับ มา Predator Hunting Group เหรอ ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่ากดตัวอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองกันครับ เดี๋ยวละ มาดูกัน Predator จะฆ่ามนุษย์ยังไง อันนี้คือรอคนหรือว่ารออะไรครับเนี่ย มาแล้ว อ๋อสี่คนฝั่งละสี่แน่นอน เฮ้ย เราเป็นอะไร เราเป็น Predator เหรอ มา ready เรา ready แล้วครับ มีใคร ready อีกไหม รอครับจังหวะนี้ เราก็ เลือกอาวุธอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ใช่ไหม มันขีดให้เราไม่เลือกอาวุธเลย แต่อาวุธเราเหมือน Predator มากเลยนะครับ มันคุ้นเหมือนเราจะเป็น Predator หรือเปล่า เพราะว่าอาวุธเราแต่ละอย่างนี่คือ มาสำหรับ Predator โดยเฉพาะเลยครับ ห้าสิบวิเลยเหรอ คนก็กดหมดแล้วนี่ หรือว่าฝั่งนั้นมันยังไม่กด แล้วรอฝั่งนั้นกดหรือไม่ แต่ก็อีกสี่สิบวิครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้ว ไหน แต่ละคน ถ้ารวมๆแล้วนี่คือที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือมีห้าคนนะครับเนี่ย อย่าบอกนะ คนสี่ Predator ห้าไอ้ Predator หนึ่งอ่ะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ใช่ไหม เพราะ Predator มันเก่งไง มันใช้เท่ากันได้ไงอ่ะ มนุษย์มันมีแค่ปืนอ่ะ เดี๋ยวก็ปืนสามารถฆ่า Predator ได้ภายในสิบนัดก็ ถือว่าเท่าเทียมอยู่นะ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ ว่าเกมมันจะมาออกมาในรูปแบบไหนครับ ผมคาดหวังกับเกมนี้ ว่ามันจะสนุกนะครับ จะล่า ในอีก ยี่สิบวิสุดท้าย นี่ครับมาให้เราเต็มพร้อมเลยครับ Hunter เตรียมตัว เริ่มในอีกสิบวิ พร้อมกันหรือยังครับท่านผู้ชม เราเป็น Predator เลยล่าพวกมันแล้ว มา ท่ามกลางป่าอันลึกลับ มี Predator คนหนึ่ง กำลังหิวโหย เฮ้อ เดี๋ยวผมออกล่า ผมว่าไอ้นี่มันคือเราแน่นอนครับแน่นอนครับ เราเป็นคนเดียว ที่เป็น Predator ตอนนี้ เพื่อจะได้ล่าฆ่ามัน โอ้ยยังไม่เคยเล่นเลยนะครับต้องลองปุ่มกันครับ เอ็กกระโดด โอโอเค โอหมอบ สามเหลี่ยมทำอะไรเฮ้ยสามเหลี่ยมมีบล็อก เจ๋งอยู่ แล้ว อาร์ หนึ่งอ่ะ อาร์ หนึ่งทำอะไรอ๋อ อาร์ หนึ่งกระโดดกระโดดไกล เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยนี่ไง อุ้ยกระโดดไปอย่างไกลอ่ะ โหอะไรวะเนี่ย โหกระโดดโคตรไกลอ่ะ อือหือ มา หืมอันนี้ใครเนี่ยบอทปะเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ มนุษย์ยังไม่เจอ แต่ผมเชื่อมันต้องอยู่แถวเนี้ยแหละเฮ้ย หมอเข้ามาแล้ว วินบล็อกสิครับ วินบล็อกโอ้โห เซซี่ เฮ้ย อ๋อเราเลือกได้ เฮ้ยเราเลือกได้อือหือเจ๋งว่ะ อืมเจ๋งอยู่นะ เฮ้ยไอพวกออนไลน์มีลูกน้องด้วย พวกออนไลน์มีลูกน้องด้วยครับ มึงอย่าไปหวั่นเราต้องอยู่ข้างบนเข้าไว้ คือตำแหน่งของเรา อือหือนี่ไง มาแล้ว ข้าเนี่ยแหละ Predator ของจริง อือหือมา มาแล้ว เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น เพื่อ ตายแล้วเหรอ อืมเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ย ฟื้นสิใครหัวเราะ เฮือ ระเบิดพีชีพ มันยิงเรานะครับมันยิงเราจนตายเลย โหได้ถ้วยด้วย โอ้โห ได้ถ้วยสองถ้วยเลยครับ แต่ประเด็นเลยมันยิงเราจนตายเลย ผมว่ามันดูอึดๆนะครับ หรือว่าเราเข้าไปสู้แล้วพวกมันลุมยิงเรา แน่นอนครับ นี่ครับเลขขั้นแรกก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ เฮ้ยแต่เวลขึ้นมาไวเหมือนกันนะเนี่ย มา มาต่อกันเลยปะล่ะ มา เริ่มขึ้นแล้วครับ ต่อไหมต่อไหม มันแน่นอนอยู่แล้วสิใช่ไหมล่ะ อย่าบอกนะว่าเล่นรอบเดียวน่ะ แต่เป็น Predator ถือว่าหนุกเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้แล้วครับรู้หลักแล้วครับเอ้าเล่นรอบเดียวจริงด้วย แต่ผมรู้หลักแล้วครับ มาครับ หน้าห้องใหม่ นี่ เรามาดู การแต่งตัวเล็กน้อยครับอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราต้องใส่อะไรบ้างไหม ในพวกนี้มันเวลเก้าเวลสิบเวลสิบห้ายี่สิบเจ็ด แต่ละอย่าง เราใส่อะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยมี body ว่ะ เฮ้ย มี skin เยอะเลยเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับท่าน มาครับ ตอนนี้ได้ห้องแล้วครับ มาดูกัน การเป็น Predator มันจะยากขนาดไหน แต่เมื่อกี้เราโดนออนไลน์ยิงนะครับโดนออนไลน์ดุมยิงครับ แต่จริงแล้วเราต้องใช้ปืนระยะไกลครับแล้วก็อยู่บนต้นไม้ เพื่อยิงมันครับเมื่อกี้ผมเห็นแววอยู่ครับ แต่ผมคิดว่ามันจะตายง่ายไงครับผมเลยเข้าระยะประชิดโอ้โห จากที่สัมผัสมาแล้ว รู้เลยครับว่าตายยากแน่นอน เขามันยิงเราจนตายเลยครับ แถมเลือดมันลดเลลด ลดช้ากว่าเราเยอะเลยครับ ถือว่าอันตรายมากครับ ถ้าเราเป็น Predator ครับ เราไป ชุลหุบไปโจมตีมันกลางวงเนี่ยผมว่าไม่รอด เพราะเรามี Predator อยู่ตัวเดียว แต่เกิดเราแบบไล่ฆ่าทีละคนทีละคนเนี่ย ผมว่ายังไงก็ชนะ หรือไม่เราก็แบบอยู่ในระยะไกลแล้วก็แบบคอยซุ่มโจมตีมัน เฮ้ย อันนี้เราเป็นมนุษย์แน่เลย หรือเปล่า แต่ผมว่า อ๋อ เราเป็นมนุษย์ครับ เราเป็นมนุษย์ครับ มากด ready รอเลย อย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้เราจะไล่ฆ่า Predator บ้างแล้ว ถึงเวลาฆ่า Predator บ้างแล้วครับ เจ้า Predator ทั้งหลาย เจ้าจงลิ้มรสแต่กระสุนปืนของข้าทีเถอะ เกมเริ่มยังครับเนี่ย มาพร้อมหรือยัง เฮ้ยรอยนี่มันกด ready เหลือคนเดียวที่ยังไม่กด ready อืม เพราะว่าตรงกลางมันบอกอยู่ครับ Waiting for player รอผู้เล่นกด ready ทำไมไม่กดแล้วครับน่ะ อ๋อ ว่ามันดูแปลกๆนะครับ มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่กดครับ แล้วมันจะทำให้เกมช้าครับ ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วครับ ค้นหาห้องใหม่ เออห้องเมื่อกี้ไม่กด เหมือนมันรอใครหรือเปล่านะ มา มาเลยครับ เราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นตอนนี้ เหมือนมันจะให้คนที่เพิ่งเริ่มมาเล่นใหม่มั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเล่นช่วงแรกๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เมื่อกี้เห็นกราฟิกอะไรต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถึงเกม Predator เจอมนุษย์ได้ดี แต่เกิดขยายมุมกว้างให้ Predator มีสักสองคน คนมีสักห้าคนนี้ผมว่า ได้อยู่นะครับ work อยู่ครับ หรือคนมีสักหกเนี้ย ได้อยู่ครับ อันนี้ก็เหมือนแบบสี่รุมหนึ่ง แถมมนุษย์นี่ดันอึดด้วย ไม่ใช่กระจอกเลยนะมนุษย์ ไหน นี่ครับ พูดถึงมนุษย์เราก็มาดูหุ่นมนุษย์กัน ดูรูปร่างมัน และ skin ของมันซะ มันมีแต่งปืนด้วยนะ มาเตรียมพร้อมยัง เราเจอห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้คืออะไร เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยมีหลายสายพันธุ์อ่ะเห็นไหม อันนี้เราเป็น hunter อยู่ ต่อไปมันจะมี หลายชีพเฮ้ยถือว่าเจ๋งอยู่นะครับ อืมน่าสนใจ โหมีหลายตัวอยู่นะ ผสมตัวผู้หญิงไปด้วย แต่ตัวนี้ก็ skill แตกต่างกันนะครับ อืม มีให้เลือกผู้หญิงผู้ชายซะด้วย เฮ้ยแล้วหมวกล่ะ อ๋อนี่สีผม อ่ะไงล่ะ เจอยังเจอห้องยัง ยังไม่เจอห้องอีกเหรอ มาดูกันครับมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูฝั่งมนุษย์สิ อือเปลี่ยนแค่สีเหรอ ตอนเป็นร่างผู้หญิงนี่ยังเอออะ แต่ผู้ชายนี่แบบเออ เข้าทรงอยู่ เฮ้ย มี รอยขี้กากตรงหน้าด้วย <laughs> ไม่ใช่ มันคืออะไร เหมือนแบบเอาสีมาทาหน้าเงี้ยหรอ โหผมว่าไม่มีดีกว่าครับ <laughs> ดูสกปรกเล็กน้อยครับเฮ้ยเปลี่ยนรูปร่างนี่ด้วย เฮ้ยถือว่าเจ๋ง มาเฮ้ยมาต้องอย่างนี้ แล้วก็เอาสีไปทาหน้า นี่ เทเลย ต้องงี้สิ เฮ้ยมีแว่นให้ใส่ด้วยนะ เราเก็บตังค์ก่อน <laughs> เอาแว่นมาใส่ เฮ้ย หาไม่หาไม่ครับ มันคืออะไรกัน นี่เราลองลองเล่นแบบหนึ่งนะครับ มาหรือว่าจะเล่นอีกโหมดหนึ่ง เราดูโหมดนี้กัน อันนี้แล้วมันมันให้เราสร้างห้องชัดๆกดสร้างห้องเฉย ไม่ได้สิ แปลว่าเขาคนเล่นน้อยเหรอหรือว่าไง ไม่หาห้องนั้น แพทสองจุดยี่สิบหก เฮ้ยมาแล้ว ใช่เปล่า มาจริงหรือเปล่า นี่อะไรเฮ้ย กล่องวะ เฮ้ยเราเปิดเราเปิดของแล้วครับ อือได้อะไรเนี่ยเฮ้ย มันคืออะไรเราได้สามอย่างเลยเหรอ เจ๋งสิอันนี้ อ๋อเจอห้องแล้วอย่างเงี้ยแหละ ถึงจะมัน มาครับ พร้อมเล่น Predator Hunting Grounds หรือยัง แต่พร้อมแล้ว เรามาเตรียมเผชิญหน้ากับ Predator กัน หรือว่าเราจะไปฝั่งมนุษย์นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าถ้าเป็นมนุษย์ก็ดีนะ สี่รุมหนึ่งเลย แต่เกิดเป็น Predator ก็ต้องแบบซ่อนเร้นหน่อยอ่ะต้องแบบ บุก บุกเผชิญหน้าไม่ได้อ่ะเอาง่ายๆอ่ะ คือแบบต้องอยู่บนต้นไม้คอยยิง คอยสร้าง damage ในฝั่งศัตรูเลือดลดเหลือน้อยแล้วค่อยเข้ามาโจมตี เหมือนสังหารในหมัดเดียว แต่ก็นะ ผมว่ามนุษย์ก็ยังได้เปรียบอยู่นะ แต่ตราบใดที่ Predator มาสองคนท่านแหละโอ้โห Predator ได้เปรียบเห็นเห็น แต่ Predator มาคนเดียว Predator มันก็ต้องลอบเร้น มันเป็นนินจา โอเค ทุกคน ready หมดแล้วนะครับ
We got word that Stargate has successfully secured a Predator body.
โอเค จะเริ่มแล้วครับ ภายในสิบกว่าวิ
After some consideration, we've decided that attempting to remove the body is too risky.
เฮ้ย mission start ใน ยี่สิบวิ
Our current plans are to infiltrate, track down, and destroy any evidence of its existence.
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีลูก น้องนะครับ
Before we do, let's make sure we secure as much related research material as possible.
คอยส่ง ไปก่อน หอมหรือยังหรอ ใครที่เป็น Predator โปรดเตรียมตัวไว้นะ เพราะข้า ไม่ได้มาเล่นๆ มาแล้ว มาครับตอนนี้เป็นมนุษย์บ้าง มาดูนาฬิกาอย่างเดียวเลยครับ SharkGamerThailand ดูนาฬิกาอย่างเดียวเลย
Fire team is go. Good luck out there.
มาเร็วขอให้โชคดีนะเพื่อน เจอกัน วันนี้เราจะมาไล่ล่า Predator กัน มันต้องอย่างนี้สิ มาครับ มันเลยทีนี้ Predator มันอยู่ไหน
Voodoo, marking the first location on your map now.
ไปครับ ไปหาเป้าหมาย เราต้องจับกลุ่มไว้นะครับ ไหนเดี๋ยวมันอาจจะกระโดดมาจากข้างบนก็ได้ เราต้องคอยดูนะครับ มันสามารถโดดแล้วมาเชือด แล้วก็ไปได้ แต่เราอาจจะยังไม่ตายครับ
Holy shit, that's a lot of guards. They really don't want to lose this body.
เฮ้ย
Take them all out, fire team.
อ๋อ
All camps in the area. Expect more resistance. They know you're here now.
โอเค เข้าใจแล้ว ไว้ฆ่าพวกหัวหน้ามนุษย์ด้วยนะครับ พวกบอสมนุษย์ อือหือพวกฝั่งไม่ดี อือหือ ยิงสิ อย่าวัน อย่าวัน
You're gonna have to unload on that door.
เอ้าไม่ฆ่า
Shouldn't take too much to bust it down.
เดินหน้าตาเฉยเลยนะ มาครับ เป็นต่อเลย ไหน Predator อยู่ไหน หาตัวต้นเรื่องอยู่ มันจะอยู่ไหนได้ล่ะ มันก็ต้องอยู่แถวเนี้ยแหละ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ ทำไมกัน อ๋อก็เข้าไม่ได้นี่ ยิงประตู หมอให้ยิงประตู มันบอกยิงที่ประตูคืออะไร
Looks like more guards are inside.
โอเค มาแล้ว สาด
Fuck, beta.
สาดเลย
Nobody's here. Access the nearby terminal so I can do some digging.
โอเค
Stand by while I look around for where they moved the body.
ผม กันเหรอ
Hopefully it's not off-site.
มันมา มันมา มันมาพวกมันมา เฮ้ย Predator เราต้องหา Predator ด้วยนะครับระวัง Predator อยู่รอบๆ
It was clear.
ปกป้องฐานตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ สำเร็จหรือยัง อีกไม่ถึงสิบวิ สำเร็จแล้ว
Reinforcements are on the way. Good news. They only shifted locations for security reasons when they caught wind of us making a move.
ค้นหา พี เอ็มซี Camp
Setting the nav point now.
ประเด็นเลยคือเราต้องดู Predator ด้วยนะครับ เฮ้ย ดูทั้ง Predator ดูทั้งคนร้ายครับ อืม เร็ว มึงหน้าต่อไป เดี๋ยวข้าสายตาพวกมันได้ นี่คืออะไรเนี่ย
Watch yourselves, Voodoo. You aren't the only ones doing the hunting today.
ภารกิจเสริมเหรอ ทำไมเจอ Predator เหรอทุกคน ทุกคนเจอ Predator บอกได้นะ อย่าปล่อยให้มันเหลือรอดไปได้ล่ะ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลก อืมไปครับสู่เป้าหมาย เฮ้ยระวังระวัง Predator เฮ้ยพวกมันมาอีกแล้ว อืม นี่มาฆ่า Predator มาฆ่าคนเนี่ย เหมือนเรามาทำภารกิจครับเราจะมี Predator คอยขัดขวางเนี่ยเหรอ ใช่หรือเปล่า แต่มันออนไลน์หมดเลยนะ Predator ก็ Predator ก็ออนไลน์ครับ
Leader of this op. Kill him and take his passcode.
คนสี่คนก็ออนไลน์ครับจอนี้ เฮ้ย อ๋อ อาร์ หนึ่ง เพิ่มเลือด ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยครับ เฮ้ย หืมยืนทำลาย
Those passcodes should open the locked research door nearby.
หืมตบนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิวะพวก เฮ้ยเพื่อนไปนู่นกันละ เฮ้ยกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด จะหมดทำไงดี เราต้องไปครับเราต้องรีบไปเพราะกระสุนเราจะหมด มากระสุนหมดไปใช้ปืนพกสิครับ
That worked? Perfect! Clear the room, fire team.
อือหือให้ช็อตไป สิ
Time is of the essence, fire team. Collect all the intel you can and grab a picture of the body.
หืมเก็บสิเก็บเก็บ เก็บทุกอย่างที่เป็นหลักฐาน เก็บให้หมด
This is really gonna suck, but plant a charge on the body for maximum effect.
เฮ้ย นี่ Predator ที่ตายแล้วนี่ ไม่ได้ทำอะไร ปลดล็อกมันเหรอ
Hold the location and make sure that explosive goes off, Voodoo. We can't let him have this.
เราต้องปลดล็อกปลดล็อกมันเหรอนี่ แต่ประเด็นเลยครับกระสุนผมหมด แถวนี้มีกระสุนบ้างไหม ใครมีกระสุนบ้าง เห็นมันมาเหรอ เออเดี๋ยวสองนัดสุดท้าย เฮ้ยอือหือยังไงกันครับเนี่ย
I would see wasted potential, but trying to get that out of here would have been way too risky. Let's get you out of there, fire team. Sending exfil coordinates.
อือหือ มันแรงงานนี้ มันเด่นเลยครับมึงเก็บกระสุนกันตรงไหน บอกด้วยผมเพิ่งผมเพิ่งมาเล่นครับ บอกด้วยครับอือหือหมอ ปืนสั้น sniper อือหือ ปืนสั้น sniper เจอปืนสั้น sniper หน่อย
Hostiles are attempting to escape! Stop them now!
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนเจอ Predator มาเร็ว ไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว ไหน Predator มันอยู่ไหน อืมเนาะ ไหน เฮ้ย Predator Predator มา
Getting a ton of radio chatter.
เฮ้ย Predator มันมาอย่าอย่า อย่าให้ Predator มาที่นี่ได้ อืมฉีดเลยครับ Predator มา Predator มา เฮ้ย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  Predator Predator เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย Predator มา
Make it quick.
ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ มาเพื่อนจะลุกขึ้น ไหน Predator อื่นเหมือนกันนะเนี่ยคนก็ฆ่า Predator ก็ต้องฆ่า ไหน เรายังไม่อยากขึ้นอ่ะ Predator อยู่ไหนวะ มันต้องขึ้นครับ เร็ว มาเราหนีพ้นแล้วครับ ผมว่าจะฆ่า Predator ซะหน่อยเนี่ยได้ถ้วยด้วย อืม งานนี้มาทำ ภารกิจนะครับ
Almost like you all knew what you were doing. Excellent work, fire team.
ทำไมออนไลน์ Predator มันหาเราไม่เจอเหรอ ใช่ไหมหาเราไม่เจอ หรือว่าจริงถ้าเราลุมยิงมันมันก็ตายนะครับ ผมว่ามนุษย์ยังอึดกว่าเลย โอเคนะครับแล้วผมปิด อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับฝากตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ แล้วจะมาเล่นกันอีกว่า Predator กับมนุษย์ ฝ่ายไหนมันจะดีกว่ากัน แล้วจะมาดูนะครับ ว่าอาชีพของ Predator มีอะไรบ้าง อันนี้คือผมจะไม่ลองเล่นอาชีพต่างๆนานาเลยครับ มันจะมีหลายอาชีพมากเลยนะครับ ของ Predator ครับ ก็เท่าที่ดูจากตรงนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ แต่ไม่ภาพมันยังไม่มา นี่ครับ อย่างที่เรารู้กันเลย ถ้าเราเริ่มเลี้ยวไปเรื่อยนะครับ เราจะสามารถเลือกได้หลายอาชีพนะครับ วิกิ้งครับซามูไร เฮ้ยซามูไรซามูไร Predator ก็มีโอ้น่าเล่นมาก City Hunter โอ้โห เมืองแห่งนักฆ่า Valkyrie Valkyrie ของ Predator ก็มี มาว่ะ Scout โอ้โห Berserker น่าลองมากครับ เดี๋ยวมาติดตาม SharkGamerThailand อี พี ต่อไปนะครับ แล้วจะมาลองเล่นกันว่า Predator ซามูไรกับ Valkyrie และ Scout หรือ Berserker จะเป็นยังไงครับ ฝากตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ